นี่จ้ะ OTOP เพิ่นว่าหั่นเป็นจั่งใดกิจการเพิ่น อันนี้ก็อัน ไว้บอกโหดแม่นหยังนี่กระเทียมตินี่
หอมเจียว
หอมเจียวซิมแหน่เด้ออืม
นี่เด้
แซ่บแซ่บ
ถืออยู่นี่
หมดแล้วเรียบร้อยบักพริกบักพริกบ่ซิมดอก มันเผ็ด <laughs> อืมปลาแดกบอง
จากเพื่อนทอด
อันนี้มะขามกวน ครับกวนค่ะอืมจั่งใดนี่ปลูกเท่าไหร่อืม
เป็นไปยังไงเดี๋ยวว่า
อะไรจ้ะ
พวกหาเสียบดีไหม
อืมเอามันแม่นหยังสมประจำบ่
โอ้
โอ้สมประจำมาเป็นตาแซ่บจ้ะ
เฮ็ดเอง
อืมมันก็น่าไก่ก็เป็นสมประจำชิมเนี่ย
อาชีพให้เป็นไปไม่ได้ปรุงไหม
ฮะ
ไม่ได้ปรุงไหม
แม่สมประจำแม่
เป็นไป
แซ่บแซ่บอืม
เป็น
อืมเอาไปปรุงนี่คือสิแซ่บ
ไปปรุงเหรอ
อืม
อีแม่น่ะกินดีดียายตีแม่
อืม
ไป
ย่าล่ะนั่นน่ะย่าแม่
อืมอันนี้อันนี้ครับเป็นหยังนี่คือจังเอามา
เครื่องเครื่องเคียงเถอะนะ
เครื่องเคียงสิมาใส่หยัง
ฮะไปใส่นี่กินนี้แปลกบองให้เด้
ปลาร้าแหม
อ๋อนี่บ่
กินกลับไหม
อืมอันแถมบ่นี่
เออ
โอ้ก็มาดีเนี่ยนี่แถมพร้อมจ้ะเทิงบักพริกเทิงกระเทียมหอม
จะไปปรุงเอาด้วยลุง
อืมนี่กินกับปลาร้า
ถ้าได้พอได้ปรุงไง
มันแปลง
อืม
นะถ้าได้เป็นถ้าได้ถ้าได้เป็นถ้าได้เฮ็ด
อันนี้ข่าข่าแห้งมันข่าแห้งยามมันก็มาอบ ใบตะไคร้หึอืมส้มปลาจ่อมไปให้ซิมแหน่เด้อ
มันซื้ออยู่เอาไปแม่
อืมเฮ็ดเทียนเนาะ
เป็นไปหน่อยจะว่าเป็นไป
เป็นแล้ว อืมแซ่บโออบเอาฮึกฮึเฮ็ดหยังไงเนี่ยนี่ต้มยังสิทอดบ่อืมก็ย้อนมันกรอบแซ่บเฮ็ดเองทอดเอา นี่บ่สมมุติว่าซื้อปลาร้าเราก็ได้จั่งสิบ่เป็นชุดนี่คันซื้อปลาร้าปลาร้าก็จะได้นี่ เครื่องเคียงว่าซั่นพี่น้องสิมีบักพริก กระเทียมแซ่บๆ